นี่ก็เรื่องแชร์แชร์บวกกับความโลภอยากได้อยากได้เยอะสุดท้ายก็เป็นการต้มตุ๋นหลอกลวงมีแทบจะทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์ข่าวอย่างนี้ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่สน.สุทธิสารกรุงเทพพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองร่วมกันแถลงจับกุมนางวันศินีหรือว่ามุกวิโชติวงศิลป์หกสิบสองปีตกเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนเหตุเกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกศูนย์ถึงสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกหนึ่งที่แขวงสามเสนนอกห้วยขวางกรุงเทพพื้นที่สน.สุทธิสารเกี่ยวพันกับอีกหลายท้องที่ผู้ต้องหาชักชวนผู้เสียหายสิบเจ็ดคนสิบเจ็ดคนนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุบอกให้ร่วมลงทุนรายละหลักแสนถึงหลักล้านรวมมูลค่าความเสียหายนั่นผู้ต้องหาอ้างว่ารู้จักกับนายทหารยศนายพลหลายคนรู้จักกับคนในกองสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถจัดโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลได้หลายหมื่นเล่มออกมาขายราคาเล่มละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทและเมื่อขายต่อไปก็จะได้กำไรเล่มละห้าร้อยบาทมาร่วมลงขันกันร่วมลงหุ้นกันอาวุโสส่วนใหญ่ก็หลงเชื่อร่วมกันลงทุนลงขันเพื่อที่จะร่วมซื้อสลากดังกล่าวพอได้เงินแล้วก็หายต่อมติดต่อไม่ได้เลยก็เลยมาแจ้งความตำรวจก็เลยตามรวบตัวอย่างว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธแต่ในทางสืบสวนทราบว่าคนร้ายรายนี้ลักษณะแบบนี้ทำมาร่วมสิบคดีแล้วในหลายท้องที่ก็ประกาศไปถึงเจ้าทุกท่านใดสงสัยจะถูกหลอกไปชี้ตัวได้ที่สน.สุทธิสารตำรวจก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนชมและดูข่าวบอกว่าการลงทุนใดๆที่มีผลตอบแทนสูงๆนั้นอย่าไปหลงเชื่อเพราะคนร้ายจะเอาผลกำไรสูงๆมาหลอกมาล่อแล้วสุดท้ายก็หลบหนีไปอย่างกรณีนี้เป็น